สวัสดีครับ ผมพีครับผมจากโมดี้กีตาร์ขอนแก่น
สวัสดีครับผมออมนะฮะจากโมดี้กีตาร์ขอนแก่นเหมือนกันนะฮะ
วันนี้เราจะมา จะมาอะไร
เดี๋ยว เรามาทำอะไรกันวันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปกลับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับอ่าวันนี้คือรายการ Mody Talk นะครับคือการพูดคุยเกี่ยวกับอ่าเก็บความรู้หรือว่าเป็นเทคนิคต่างๆวันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องการดูแลรักษาพิณนะครับผมอ่าพิณนี้ครับเขาเรียกว่า เขาเรียกพิณนะครับไม่ใช่กีตาร์ อันนี้จะเรียกพิณหรือกีตาร์ครับ
พิณครับ
อ่าเรียกพิณนะฮะ <laughs>
<laughs> วางสนุกอีกแล้ว
เป็นแค่สำเนียงนะครับอ่าการดูแลรักษาพิณนี่ก็อันดับแรกเลยเราต้อง ดูแล
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่คนจังหวัดอะไร
ผมคนจังหวัดชัยภูมิ
พี่คนเชียงใหม่เราพูดภาษาบ้านเกิดกันดีกว่า
อ่ะมาเลยผมคนอีสานนะผมพูดอีสาน
โอเค
อ่ะมาบ้านนี่มา
ได้เลยนะ
อ่ะว่ากันเลยเฮ้า
ผมคนเชียงใหม่ครับ
อ่ะมาเลยไว้ระยะครับอันนี้เนาะครับพิณครับเฮาต้องรักษามันแบบใดคือเนื่องเราต้องมีผ้าผืนนึงครับเสร็จ
ได้ได้ เจ็ดมันเข้าไป
อ่ะเสร็จมันก่อน
ไม่ใช่เซตเจ็ด
เสร็จ
เจ็ด
บ้านผมเอิ่นเสร็จ
บ้านไอเอิญเจ็ดเอ้ยบ้านไออูว่าเจ็ด
อ่ะ อ่ะเจ็ดกับเจ็ดอ่ะ
อ่ะอ่ะเซตกับเซตอ่ะ
อ่ะโอเคบัญญัติเขาเล่นครับเล่นไปไหมครับเล่นไปโดนๆปั๊บปั๊บปั๊บหลังจากเล่นแล้วแล้วเขาต้องเซตสายโดยการที่เฮานี่เอาผ้านี่หูดสายหูดสาย
รู้ อ่ะเหมือนกันเหมือนกัน
อ่าเหมือนกัน
เหมือนกัน
หูดสายครับเอานิ้วแง่เข้าไปมองผ้าแล้วก็นิ้วหนีบลงก็หูดมันลงไปครับหูดตั้งแต่ต้นข้อหอดท้ายข้อ
ว่า
ทั้งสามเส้นปั๊บปั๊บปั๊บเขาจะเห็นขี้เมียงสีดำๆติดน้ำผ้านั่น
ขี้เมียง
ขี้มือ
อ่า
อ่า
บ้านไอกับเอิญขี้เมียง
อ่านะครับเซตมันลงไปครับเซตเซตเซตเบิร์ดโตเลยเซต body เซตข้อเซตเบิร์ดทุกอย่างหัวหน้ากระถอดออกเดี๋ยวมันสิหักยามใส่กระเป๋า หรือใส่ถุงยางก็แล้วแต่ นะครับผมการวางพิณหามาอย่างซี่เพราะว่ายามเขาเล่นปุ๊บเขาชิมาเล่นอีกนี่เพราะว่าเดี๋ยวสายที่เพี้ยนเนาะครับเขาต้องวางงวมหน้า
อ๋อมันเป็นจะอีล
อ่า
ู
งวมหน้าลงนะครับคันว่าบ่มีขาตั้งคันว่ามีขาตั้งกับสั้นไว้ซื่อ ฉะนั้นบ่มีอีหยังหลายแต่ว่าสั้นดีๆอย่ามันสิล่ม
นั่นนะ
อ่า นี่ซ้ำนี่แล้วครับกับเซตอย่างเดียวรักษาเนี่ยดี
แล้วถ้าอันนี้เหรอนี่ fingerboard นี่ถ้า fingerboard มัน มันหมองหรือว่า fret มันหมองไปต้องแยกจะได้เนี่ย
วิธีการรักษาคือหนึ่งเขาหาน้ำมันมะกอกหรือว่า lemon oil
Lemon oil
อ่า lemon oil หาซื้อได้ตามท้องตลาดตามทั่วไป <laughs>
Lemon oil ภาษาอีสานเอิ้นว่าอย่าง
อ่า
น้ำมันมะนาว
<laughs> น้ำมันหมูก็ได้ครับโมเมนน้ำมันหมูครับ
มันจะเงาไป
ซื้อ น้ำมันมะกอกก็ได้ครับหรือ lemon oil ครับน้ำเซเว่นมีขายไปเบิ้งโลดเชื่อผมเทลงไปเลยครับ fingerboard นี่เทไปครับปึ๊บมันสิเป็น เหลี่ยมๆเนาะครับปึ๊บผ่าเทียบมันก็สิเป็นดูเหมือนจะสะอาดแต่ว่า
มันก็สะอาดนั่นแหละ
อ่ามันก็สะอาดนั่นแหละ
มันก็สะอาดนั่นน่ะล่ะคือ lemon oil นะครับ lemon oil มันจะช่วยรักษาเนื้อไม้แล้วก็ใน fret เนี่ยมันจะช่วยกัดสนิม
อ่า
กัดสนิมพวกสนิมเขียวเนี่ยออกไปนะครับ มีอย่างทำวะ
น้ำยาเซ็ตมันสิเป็นเขาเอ่นว่า แอมเว ใช่แอมเวไหม
ต้อง ต้องติดติดต่อตัวแทนจำหน่ายกันนะ
อ่าไม่ไม่ไม่อ่าเขาเรียกว่าแอมเวนั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรวะ
แอมเวนั่นแหละ
ไม่มันมีอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
สาม เอ็ม
อ่า สาม เอ็ม เขาจะรู้จักไหม
สาม เอ็ม Finishing มันจะเป็นครีมขาวๆ
อ่า
ขวดขวดขาวฝาแดงมันจะเป็นครีมขาวๆนะครับเอามาเช็ดแล้วก็ทิ้งไว้สักพักมันพวกอะไรนะรอยขนแมวนะ
อ่า
รอยขนแมวมัน ก็จะทมไปหายกลับมาเงาเหมือนเดิม
เขาก็จะเซตทิมไว้ให้มันเกิดเป็นแป้งหรือเป็นคราบนั่นแหละครับเซตทิมไว้ปึ๊บปึ๊บมันมันสิเป็นคราบสีขาวๆดอกตอนนี้ผมบ่มีตัวอย่างให้เบิ่งว่าผมบ่มีครับช็อปเพิ่นปิดแล้วเขาก็เซตเซตไปให้มันเป็นคราบเป็นคราบแล้วก็แห้งแล้วเขาก็ผ่าเช็ดออกผ่าเช็ดออกแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนมุมผ่าไปเปลี่ยนมุมผ่าไปเรื่อยๆปึ๊บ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  เซตไปเซตไปปึ๊บมันก็สิเงานะครับวิธีการรักษาของ
เครื่องดนตรีบอกว่าอย่าโปร่งจากไฟฟ้าเนาะ
ครับทุกอย่างจะเหมือนกันหมด การรักษาดูแล
ดูแลให้เหมือนเมีย
อ่าดูแลให้เหมือนเมียเหมือนลูก
แต่อย่าถีบก็พอ
<laughs> ผมยังไม่มีเมียพี่
<laughs> นะพี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
อ่าใช่หรือเปล่า
อ่าใช่ครับ
ว่าเนี่ยไปกับใคร
อ่าน้องพีล่ะ
<laughs> อ่าเราจะไม่คุยเรื่องนี้กันนะฮะ
<laughs>
อ่าเราก็นำเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจากที่ผมเป็นคนเล่นพิณเหมือนกันนะครับวิธีรักษาผมก็จะมีประมาณนี้ครับคร่าวๆเบื้องต้นส่วนรายละเอียดนี้ก็นะฮะอ่ะอย่างนั้นแหละครับ <laughs>
แต่ละคนจะมีมีวิธีดูแลเหมือนเหมือนกัน
อ่า
ก็เหมือนกันครับถ้าเหมือนกันก็มีเมียคนเดียวกันละ
<laughs> อย่าไปเรื่องนี้ได้ไหม
ไม่ได้นะ ข้ามข้ามเรื่องนี้ข้ามคลิปหน้าเราเราจะมาอู้เรื่องอย่างกันต่อ
<laughs> อ่ะ
อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะคุยกันถึงเรื่องการจูนสายนะฮะว่ามีเพลงแบบนี้จูนสายแบบไหนอยากเล่นคีย์นี้จูนสายยังไงอยากจะไปเล่นกับเครื่องดนตรีสากลต้องเล่นคีย์ไหนอ่าประมาณนี้ถ้าอยากรู้นะฮะคลิปหน้าติดตามชมกันนะฮะกับพวกผมสองคนน้อง
พี่
กับผมออมนะฮะ ไปเราเพลงเลยดิ อ่ะโดนๆไหมนะ
โอเค เราจะกลับ
คัดยัง
เราจะเอออ่ะคัดคัด <laughs> อ่ะโอเคคัดคัด
อ่ะคัด <laughs> ไปจะได้กลับแล้วเนี่ยลูกกับเมียรอ